เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะอยู่กับผมครับ sukieman ครับ ก็ยังอยู่ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับ วันนี้ครับตอนนี้เลยนะครับเขาได้ทำการอัปเดตตัว patch มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น patch note เนาะ detail นะครับของตัวเกมนะครับ ซึ่งไอ้ patch ตัวนี้นะฮะมันก็จะมีทั้งเริ่มเลยนะครับเข้าปุ๊บเริ่มเลยแล้วก็มีทั้งรอเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับมาลองดูตัว detail ของ patch ตัวนี้กันนะฮะ นะครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้ Emoji Machine นะครับเขาบอกว่ามันก็เป็นทะเลแสงแดดชายหาดชุดว่ายน้ำปืนฉีดน้ำบรรยากาศท่ามกลางฤดูร้อนนะครับ อันนี้ก็คือตัว Emoji Machine นะครับมันเป็นกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการเล่นได้แล้วได้รางวัลด้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็กติกานะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็ไอ Emoji Machine เนี่ย มันจะเริ่มนะครับวันที่ 20 ถึง 3 สิงหาคมนะครับ แล้วเมื่อเราเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เราจะต้องใช้ตัวนี้ครับ Summer Shell นะครับ ก็คือเปลือกหอยฤดูร้อนประมาณนั้นนะครับ ในการ random กาชานะครับ สุ่มของรางวัลขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ย เมื่อเปิดใช้ Activity Chest นะครับ ในแต่ละครั้งนะฮะจะได้ Summer Shell ตัวนี้มา 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยสามารถรับไอตัว Summer Shell เนี่ยได้ฟรี 5 ชิ้นนะครับ จากการเปิด Activity Chest นะครับ ก็คือตัวพวกDaily นะครับที่เราทำกันทุกวันนั่นแหละนะครับ 1 วันเนี่ยจะได้ 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวกิจกรรมนี้นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถไปจับรางวัลได้ฟรีเลยวันละ 1 ครั้งนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ไอ้เปลือกหอยตัวนั้นเลยนะครับ ก็จะรีทุกๆวันนะครับ หลังตี 5เนาะ อันนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัลกิจกรรมละ Emoji Machine ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจะให้รางวัลที่สอดคล้องกับรูปภาพที่แสดงใน 3 ช่องนะครับ นักผจญภัยเนี่ยสามารถคลิกดูตัวอย่างรางวัลในหน้ากิจกรรม เพื่อดูรางวัลใหญ่ที่สอดคล้องกันได้นะครับ ก็ถ้าเป็นรูปภาพที่เหมือนกันเนี่ย3ช่องก็จะได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับ มีอย่างเช่นแมวนะครับ500 มี diamond 1,000นะครับ แล้วก็จะมีไอตัวตัวนี้นะครับ ตัวเฟืองแดง อันนี้คือเฟืองแดงนะครับ แล้วก็มีแมวอีก 1,000 ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี สัตว์ขี่ด้วยนะฮะก็คือพวกปลาหมึกนะครับ <laughs> ตัวนี้นะฮะปลาหมึกในขวดนะ เขาก็บอกต่อนะครับว่าถ้าเราเนี่ยสุ่มครบตามจำนวนครั้งแล้วเนี่ยก็ยังสามารถรับตัวเศษของเฟืองแดงได้นะครับ ซึ่งไอเศษเฟืองแดงเนี้ยถ้าเราสะสมครบ 5 ครั้ง 5 ชิ้นเนี่ยมันจะสามารถหลอมเป็นเฟืองแดงได้ 1 ชิ้นนะฮะอันนี้นะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมนะฮะที่จับสำเร็จนะฮะก็จะได้ตัวปลาดาวมานะครับ น่าจะเป็นปลาดาวนะ Summer Starfish นะครับ แล้วก็จะเอาไปแลกตัวรางวัลมากมายนะครับเป็น redeem ที่ shop นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Octopus Dive Bottle นะครับ หรือว่าจะเป็นที่สุ่มสัตว์แดงนะครับ สุ่มสัตว์เลี้ยงอะไรกาชา ticket ก็ยังมีนะ อันนี้นะครับ นี่ก็คือกิจกรรมแรกนะครับ เป็นตัว Emoji Machine นั่นเองนะครับ อันต่อไปครับ ตัวนี้ครับ อันที่ 2 อาชีพใหม่ครับ Alchemist นะครับ เดาไม่ผิดจริงๆนะครับ เดาไม่ผิดจริงๆว่าจะต้องมีอาชีพใหม่นะครับ Alchemist ครับก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับนักปายานักทำยานะครับ ก็จะแยกมาอีกทีหนึ่งจากพ่อค้านั่นเองนะครับ จาก merchant เนาะ แล้วตัวนี้ฮะเขาก็จะมีในเรื่องของแบบ การทำยาด้วยนะครับ ก็ใช้ Eden Coin ในการทำนะครับ ใครที่จะเล่น Alchemist เนี่ยก็จะต้องมีEden Coin เยอะๆนิดนึงนะครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีคู่หูด้วยนะครับ ที่เราเรียกว่าโฮมุนนั่นแหละนะครับ มันคือสัตว์เลี้ยงที่Alchemist สามารถทำได้เลี้ยงได้นะครับ อันนี้ อันที่2นะครับกิจกรรมโบนัสของอาชีพ Alchemist นะครับก็ยังเหมือนเดิมเนาะในช่วงเวลากิจกรรมวันที่ 19เนี่ยถึง 19 สิงหา 1 เดือนนะครับ ก็จะมีDaily Quest 2 เท่ามีPoop Union 2 เท่านะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆเดิมเนาะ แล้วอันที่ 3 ครับ Guild Exploration นะครับข้ามเซิร์ฟเวอร์ Expedition นั่นแหละนะครับ อันเนี้ยคล้ายๆกันนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเอาตัว Guild 32 อันดับแรกใน Major League นะครับของตัว Exploration เนี่ยมา cross server อีกแล้วนะครับ เหมือน Guild League เลย แต่ว่าในExploration เนี่ยมันจะมีการเปิดตัว monster ใหม่ด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นPeony Puppet นะครับ Moonlight Flower Puppet นะครับตัว Drake Puppet นะครับ Doppelganger Puppet นะครับ อันนี้ก็จะมี monster เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ดอกจันไว้ด้วยนะครับว่าไอตัว Guild Exploration เนี่ย ข้ามเซิร์ฟเนี่ยจะเปิดบริการเฉพาะบางเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นไม่ได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เนาะ ซึ่งจะมีแผนที่โดยรวมทั้งหมด 10 แผนที่นะครับ ยังมี monster เหมือนเดิมนะครับ Angeling นะครับ Golden T-Bug หรือว่า Deviling อยู่นะครับ พวกนี้นะครับ อันที่ 4 ครับ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรอกันอยู่นะครับ ก็คือตัวเฟืองแดงนั่นเองนะครับ Verus Core Sermandon Cogwheel นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เขาบอกว่าอะไรทำตัว Verus เนี่ยได้ปรับปรุงพัฒนาเทคโนโลยีของ Dimension Movement นะฮะ ก็คือเฟืองแดงนั่นแหละนะครับ คือเฟืองแดงนะครับ ซึ่งเฟืองแดงเนี่ยมันทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยังหาได้น้อยด้วยนะครับ ซึ่งจะหาได้จาก RO Shop ครับ แมวนั่นแหละนะครับ ใช้แมวซื้อนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ Mystery Shop นะครับ แล้วก็ Point Shop ต่างๆ แล้วก็ อย่างที่บอกไปครับตัว Emoji ข้างบนนะครับ กิจกรรมนี้ก็ยังสามารถหาเฟืองแดงได้ด้วยนะครับ กิจกรรมตัวนี้เนาะอย่าลืมไปทำนะครับ Emoji Machine นะครับ เฟืองแดงรออยู่นะครับ อันต่อไปครับ อันที่ 5 RO Shop นะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับ Wishing Costume ครับ กาชาชุดใหม่อีกแล้ว ตู้ใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ยังไม่มาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอตู้เก่าหมดก่อนเนาะก็เหมือนเดิมเนาะก็จะมีcostume มี ด้านหลังนะครับ มีหัวนะครับ แล้วก็มีปากนะครับ อันนี้เนาะเป็น costume ใหม่นะครับ คงต้องรอดูว่า option เนี่ยมันจะโดน nerf อีกหรือเปล่านะครับ ตัวที่ 2 ครับ Marketplace Shopping Festival ครับ Odin Cup อันนี้ก็เป็นแพ็คนะครับ ไม่อยากพูดถึงเลยนะครับ ก็คือแพ็คนั่นแหละนะครับ ใช้แมวซื้อเนาะ แล้วก็อันที่ 3 ครับ ตัวนี้ครับร้านค้าพิเศษเพิ่มใหม่ พูดง่ายคือไข่นะครับ นี่นะครับ Shark Hat กาชาราคาตัวละ 30 เหรียญแมวนะครับ รางวัลใหญ่ก็คือตัว หมวก ปลาฉลาม นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีอีกนะ seashell มี ทั้งส่วนปากนะครับ มีหูนะครับแล้วก็ยังมีตัวพวกนี้อีกนะ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนี่เนาะอันนี้ใส่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีสัตว์ขี่ด้วยนะครับ เป็น bunny lantern นะครับ น่าจะเป็นตะเกียงอะไรสักอย่างละมั้งนะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัว ไข่ใหม่นะครับ อันที่ 4 ครับ เป็นทรงผมใหม่นะ ก็ยังคงต้องซื้อแมวนะครับ ต้องใช้แมวซื้อในการปลด skin แฟชั่นเนาะ อันนี้นะครับ อันที่ 5 นะครับ เป็นร้านค้าของขวัญเพิ่มนะครับ ก็จะส่งให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ มันก็มี love chocolate อะไรพวกนี้ plus cat ear อะไรพวกนี้นะครับ อันที่ 6 ครับ Go Shop นะครับ Level Pack อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ก็แพ็ค Go Shop นั่นแหละนะครับ อ่ะ มาถึงอันนี้ละ หมวดหมู่ที่ 6 นะครับ เป็นกิจกรรมเป็นอีเวนต์แล้วนะครับ อันแรกเลย Beach Party ครับ วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ ถึง 3 สิงหาเลยนะครับ ก็จะมีตัว Ingredient Voucher ให้นะครับ เขาบอกว่าไอตัว Ingredient เนี่ยเมื่อใช้เนี่ยปรุงอาหารสำเร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยจะได้รับรางวัลมากมายนะครับ ไม่มั่นใจว่ารางวัลเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ มันจะมีเฟืองทองหรือเปล่า มันจะใช่เฟืองทองหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ วันที่ 20 เนาะกิจกรรมนี้นะครับ อันที่ 2 ครับ Desire for Combat นะครับ เหมือนเดิมครับบวก60 นาทีเนาะ แล้วก็มี Bingo Game นะครับ อันนี้ Bingo Game อีกแล้วนะครับ ของเดิมๆนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรละหมดละ กิจกรรมนะครับ อีเวนต์ทั้งหมดก็มี 3 ตัวนะครับ แบบนี้เนาะ Beach Party นะครับ Desire for Combat นะครับ แล้วก็ Bingo Game นะครับ มาดูอันที่ 7 ก็คือการปรับปรุงและแก้ไขการแก้บั๊กแก้ fix ต่างๆ นิดหนึ่งเนาะเขาบอกว่าเขาเพิ่มไอตัวฟังก์ชันออกเรือ one click มาแล้วนะครับ ก็คือเรือแมวที่เราส่งกันทุกวันอ่ะสามารถ one click ได้แล้วนะครับ แต่ฟังก์ชันนี้มันจะปลดล็อกเมื่อเลเวลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมากกว่า 85 นะครับ แล้วก็จะต้องมีตัว base level เนี่ยมากกว่า 85 ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันกวาดล้างใน Helheim skip ได้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันแปลกๆ ก็คือตัวนี้ครับ บัตรรายเดือนและ weekly ของตัวแมวเนี่ย รองรับการซื้อได้หลายครั้ง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ผมคิดว่าน่าจะแบบ การสแปมซื้อได้เลยหรือเปล่าแล้ว stack ได้ นะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ก็คือตัว fix ที่เขาแก้มานะครับ ด้านล่างก็ fix ต่างๆ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการแปลเป็นการอธิบายมากกว่าเนาะ แล้วก็มาดูที่ 8 ครับ ประกาศเนื้อหาเวอร์ชันใหม่ล่วงหน้านะครับ1นะครับ กิจกรรมใหม่นะครับ มีไข่ก่อนหรือว่ามีไก่ก่อนกันแน่นะ <laughs> อันนี้ไม่รู้มันคือกิจกรรมอะไรทำไมเขาต้องเอามาขึ้นหน้า การเป็น patch อัปเดตล่วงหน้าเนี่ยทำไมเขาต้องเอากิจกรรมนี้มาขึ้นหน้านะครับ อาจจะมีกิจกรรมที่มันสามารถแจกของเยอะ หรือว่าทำให้เราเติบโตได้เยอะ หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ อันที่2ครับกิจกรรมตอบแบบคำถามแบบใหม่นะครับ น่าจะกิวแหละ อันนี้เขาไปแก้นานแล้วยังไม่เสร็จสักทีนะ อันที่3ครับ อันนี้น่าสนใจ ก็คือตัว Stone Tablet ตัว rune นั่นเองนะครับ ก็จะมี rune ใหม่นะครับ หลายๆ rune เลยนะครับ ใครที่ดองไว้นะครับรอดองกล่อง rune ไว้ก็รอเปิดได้ใน patch หน้านะครับ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับของตัวอัปเดต patch นะครับ วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ สรุปคร่าวๆนะครับ ก็คือจะมีกิจกรรมหลักๆ ก็คือตัว Emoji Machine นั่นเองนะครับ ซึ่งไอกิจกรรมนี้นะครับ ให้เราเนี่ยทำ daily แล้วเราก็จะได้ตัวเปลือกหอยมาสุ่ม ไอเทมนั่นเองนะครับ 5 ครั้ง ต่อวันนะครับ สามารถสุ่มได้ฟรีวันละ 1 ครั้งด้วย ก็รวมเป็น 6 นะครับ อันนี้เนาะ ตัวกิจกรรมนี้นะครับ ก็ยังสามารถหาเฟืองแดงได้ด้วยนะครับ หาเฟืองแดงได้แจกแมวด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ยังมีไอตัวอาชีพใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ Alchemist นั่นเองนะครับ นักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ปายานะครับ ปา def สูงสูง Paladin อะไรเงี้ย ก็น่าจะละลายอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีGuild Exploration ข้ามเซิร์ฟด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับที่สำคัญเนาะโอเคนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เป็นเกมอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Many things that I still don't know. It's time for me to move on. I want you right here, but you're all across the globe. Never call me back, even though you're on your phone. Wishful thinking gets the best of me. Hoping that it's still you and me. Yeah, I thought we'd always shine. Just.